อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
อดีตนายด่านแมนยูออกโรงจวกโอนาน่าเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ด พอล วูสตันอดีตนายทวารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกโรงวิจารณ์อองเดรโอนาน่าที่แสดงข้อผิดพลาดอีกครั้งในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ด สกอตต์แม็กโทมิเน่ รับบท super sub เหมาสองประตูช่วยให้แมนยูไนเต็ดพลิกเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด สองหนึ่ง ในศึกพรีเมียร์ลีก อย่างไรก็ตามก็มีเสียงวิจารณ์สำหรับประตูที่ทีมเสียในครึ่งแรกเมื่อโอนาน่าเซฟลูกยิงง่ายๆของมาทิอัสเยนเซ่นไม่ได้ทั้งที่บอลไม่ได้ไกลตัวเขาเลย ถ้าผมอยู่ในห้องแต่งตัวนั้นผมคงผิดหวังกับตัวเองมันมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นซึ่งนั่นเป็นลูกที่ถูกยิงมาเบามาก มันค่อนข้างคล้ายกับลูกยิงที่เขาชอบเสียจนโดนล้อกัน ทุกคนมองเขาตอนนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเขาเลย ผมบอกได้เลยว่าเป็นผู้รักษาประตูที่แย่มากๆ เขาควรจะเซฟมันได้แต่ถ้าเขาพูดอะไรที่แตกต่างไปในห้องแต่งตัวผมก็คงจะผิดหวังกับเขาเขาควรจะเซฟลูกยิงแบบนั้นได้ให้กับแมนยูไนเต็ด ถ้าคุณเข้ามาเป็นมือหนึ่งคุณต้องเซฟได้ผมบอกก่อนเกมแล้วว่าคุณต้องรับมือกับแรงกดดันครั้งใหญ่จากผู้รักษาประตูที่คุณช่วยเซฟได้หลายครั้งหลายแต้มต่อฤดูกาล และคุณก็มีโอนาน่าที่เป็นผู้รักษาประตูที่ไม่แข็งแกร่งอย่างที่คุณต้องการ แมนยูชี้ชัดสาเหตุไร้ชื่อวารานเกมเปิดบ้านชนะเบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่าราฟาเอล วารานมีปัญหาบาดเจ็บเล็กน้อยทำให้อดลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ด ดาวเตะวัยสามสิบกลับมาลงสนามช่วยให้กับแมนยูในฐานะตัวสำรองในเกมชนะเบอร์สลีย์เมื่อสองสัปดาห์ก่อนหลังห่างหายไปนานหนึ่งเดือนจากอาการบาดเจ็บ เขาออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอดสามเกมหลังสุดของแมนยูไนเต็ดรวมทุกรายการ แต่ไม่มีชื่ออยู่ในทีมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งเป็นเกมสุดท้ายก่อนพักเบรกทีมชาติเดือนตุลา เขาลงเล่นเกมนี้ไม่ได้เขามีปัญหาเล็กน้อยหากได้พักนานกว่านี้อีก สองสาม วัน เขาก็น่าจะลงสนามได้แต่เกมนี้มาเร็วเกินไป จอห์นนี่อีแวนกับแม็กควายจับคู่เซนเตอร์แบ็กตัวจริงในเกมนี้ซึ่งสุดท้ายปีศาจแดงพลิกชนะด้วยสกอร์ สองหนึ่ง จากประตูของสกอตต์แม็กโทมิเน่ตัวสำรองสองประตู บูโน่โวแมนยูสมควรเก็บสามแต้มเกมเฉือนเบรนท์ฟอร์ด บูโน่แฟร์นันด์ยืนยันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสมควรเป็นผู้ชนะในเกมที่พวกเขาเฉือนชนะเบรนท์ฟอร์ดไป สองหนึ่ง มันโล่งอกผมมีความสุขเราทุกคนก็เห็นตรงกันว่าพวกเราสมควรจะรับผลการแข่งขันเช่นนี้เพราะในระหว่าง เก้าสิบ นาทีเราสามารถคุมเกมได้ดีและเราก็มีโอกาสทำประตูในครึ่งแรก เราทำไม่ได้แต่เมื่อเราทำไม่ได้เราก็เสียประตูมันเป็นเรื่องยากลำบากเสมอแต่วันนี้กลับมาได้สามคะแนนและยิงได้สองประตูในนาทีสุดท้ายของเกมมันยอดเยี่ยมมากๆสำหรับพวกเราเพราะเราต้องการแต้มในวันนี้